ลองดูลองดู นี่ครับปลาที่เขาได้กันมาครับเอามาปิ้งกินแบบเนี้ย เดี๋ยวนี้ขอบึก
ฉีดหมดเลยครับ
กินหมดละโอ้เบาๆเลยโอ้แอบแอบนะครับแอบแอบ
ฉีดวัคซีนหมดแล้ว เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรพาลุยทอดแหอีกแล้วครับ หลังจากไปปักเบ็ดมา น้ำมันแห้งครับ มาหมายเดิมหมายน้ำมะ ก็ไกลจากบ้านลุงเนตรประมาณเกือบสามสิบโลครับ วันนี้มาคนเดียวจะได้ตัวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ไปทอดแหกับลุงเนตรครับจะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูตรงนี้นะครับน้ำมันลึก ลองตามน้ำลึกๆนะครับโล่งน้ำลึกๆโน่นครับมีคนหาด้วยเยอะแยะเลย ใช้เรือครับ นั่น ลองเนตรลองตรงนี้ก่อน โอ้ มีหรือเปล่า ตรงนี้น้ำมันลึกครับ ถอดหมวกถอดหมวก คนเยอะเลย โอ้เยอะ โอ้ โอ้น้ำมันลึก โอ้ ไม่เจอติดมาตัวหนึ่ง ปลาอะไรเนี่ย นะครับ ปลาหมอนั่นหรือเปล่าปลาหมอตะกับ รวบปลาช้างเหยียบ ตัวใหญ่เลย แหตาห้าเซนนะครับเนี่ยที่ผมได้ใช้วันนี้ แหตาเล็กยังไม่ได้เอาใช้เลย ลองแหใหญ่กว่าครับแต่แหใหญ่ไม่ได้ผลก็ใช้แหน้อย มานะมาเต็มแรก ก็ได้ตำน้ำพริกครับ เอา ติดมาก็เอาก่อนโอ้ ลองดูลองดู โอ้ยน้ำตื้น โอ้โอ้ หมอช้างเหยียบ หมอช้างเหยียบ นะครับ โอ้ ตัวสวยเหมือนกัน หมอ ติดแหได้ไง น้ำมันตื้น เขามางมปลากันครับ โอ้ ไกลครับไกล ถึงหรือเปล่าแค่นี้เอง ถึงหรือเปล่า เปล่า ตรงนี้น้ำตื้นนะครับแต่โน่นลึก ถึงไหมแค่นั้นเอง มันจะเป็นแอ่งลงไปแบบนี้ครับ รอแห่ถึงดิน <laughs> ไม่ต้องกดตีนมันนะ มีหรือเปล่าก็ไม่รู้ทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวครับเจอเจอ โอ้ลึก เจอครับเจอ โอ้ยไปไหน โอ้ยพักก่อนเหนื่อยเหนื่อยโอ้ยเจอครับเจอ โอ้ย พักก่อน เหนื่อย อิด ลองดูสักยกดิ เผื่อจะได้สักตัว <laughs> ลึกขนาดอะ ได้ไง แหไปไหน หาแหไปเจออีกแล้ว ทางไหนเนี่ย นี่เองแห โอ้ยปลาบู ปลาบูครับปลาบู โอ้ยกว่าจะเอาได้ แล้วซะเหนื่อยเลย เดี๋ยวพักเดี๋ยว มีครับมี มันเป็นกองขี้หญ้าครับอยู่ข้างล่างอ่ะ โอ้เล่นซะเหนื่อยเลย ไปเลย มีคนทอดแหด้วยครับ โอ้เล่นเอาซะเหนื่อยเลย ตัวบ้านจะเป็นปลาบูครับ ปลาช่อนไม่ค่อยเจอวันนี้ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ไป <laughs> ลองดูที มีอยู่นะครับ มันมันลึกเกิน แหมีไหนนี่เออ โอ้โหปลาละไปอย่างนี้
เออหาทางไตโยก หาทางไตโยกอ่ะ หวานผมเคยเลยฮะ
โอ้ บูอีกแล้วครับบู ตัวบูเท่านั้นเลย
ท้องเลย
โอ้ย โอ้ย
ว่าจะไปต้องไตปุ่น
อิด กว่าจะได้แต่ละตัว โอ้ย น้ำลึกน้ำลึก ว่าบูทั้งนั้น นี่ครับพอได้ตำน้ำพริก หมานมันหมาน
ไปอยู่ ไปปุ่น
เดี๋ยวพักหน่อย
อืมไปไป
เหนื่อย
เอาเหหวานโควะเนาะ
หวานจับโม่งก็ดีอยู่นะมาจับโม่งนี่อีก ลึกล้ำ ดูซิมีหรือเปล่า
แต่ทางในมีปลาซอยอยู่อะ ละลางมามันอะไรอะ มันร้อนหมดอะ เดินลอดลงไปนั่นเหรอ
โอ้ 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 พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับสองตัวทีนี้ โอ้แห โอ้ย ดำอย่างนั้นดำแหกอะ
ลำดูป่า
ปลา อิด ปลาสองสามตัว
เออได้แล้ว
ไปยัง โอ้ไปไหนโอ้เด็ดเด็ดอยู่ปื้นดีอ่ะ
ครับ มือจับ
มากินเอาหน่อย
นี่ครับ คนมาหาปลาเหมือนกันครับ พอดีมาเจอกันที่เนี่ยน้ำมะเนี่ยเขาปิ้งปลาโหสวยๆนั่นเลย แล้วก็มีปูแหงนด้วย บึกนะครับเนี่ย <laughs> ยอกก็หลายโบกละบอกปิ้งง่ายเถอะเนาะ มันง่ายเนาะ
ง่ายง่ายนะครับ
มันง่ายครับเอาเอาคำว่าเนาะ โอ้ ม้วนอยู่ม้วนอยู่
มันอยู่ครับมันขนาดนะครับ
แม่ละเดี๋ยวนี้จะถ่ายปลาให้ดูนะครับนี่ครับปลาที่เขาได้กันมาครับเอามาปิ้งกินแบบเนี้ย ปิ้งแบบเนี้ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวยอกให้บึกครับ วันนี้อาศัยเขาละของลุงเนตรอยู่ในรถนู่นครับ <laughs> ปูแหงน
เอาเอานี่
เดี๋ยวแก้เจ็บหลังเจ็บเอวสักหน่อยครับ
เที่ยวอยู่ที่ไหน
นี่ปลอดโควิดหมดนะครับวันนี้ฉีดวัคซีนกันหมดละปลอดโควิดหมดนะครับ เดี๋ยวลุงเนตรขอบึก
ฉีดหมดเลยครับ
ฉีดหมดละโอ้เบาๆเลยโอ้แอบแอบนะครับแอบแอบ
ฉีดวัคซีนหมดแล้ว
ก๊อกพิเศษก๊อกพิเศษ <laughs> โอ้โบกใหญ่ครับโบกใหญ่
ตามไหม
มาครับแก้เจ็บหลังเจ็บเอว
ตามไหมทุกแล้วกัน
ลุงเนตรกำลังมาปะเขาครับมาเจอกัน สนุกครับหากินกันแบบเนี้ย
ทุกเลยนะกำลัง
หากินแบบนี้สนุก
บึก
เลยนับ
นี่ครับมีปลาด้วยครับ มีปลาจ้อยนะครับปลาปิ้ง
น้ำเอาครับผมเอา ขอบคุณหลาย เฮ้ย โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้ขอบคุณหลาย
ปลากดปลากดครับ
เขาเอาปลากดให้ด้วยครับปลากดปิ้ง
ปลากดปิ้ง
เนี่ยน้ำใจคนที่หาอยู่หากินบ้านนอกเราก็แบบเนี้ยครับเจอกันก็ทักทายกัน ปลากดปิ้งมากินด้วยกันครับเดี๋ยวลุงเนตรจะไปทอดแหต่อละ แวะมาทักทาย เขาก็มาหาปลาเหมือนกันแต่เขาได้เยอะกว่าลุงเนตร
ครับผมครับครับ
โอ้ยตัวนี้สวยครับตัวนี้สวยตัวนี้สวยเลย ตัวนี้สวย ปลาอะไรเนี่ยที่เนี่ย ขึ้นอยู่ปลาช่อนครับตามหางสวยเลย ลึกอีกแล้ว คนก็หาเยอะครับ โอ้ยปลาบู ปลาบูครับปลาบู ตัวสวยๆครับพอได้ตำน้ำพริก ปลาบู พอได้ตำน้ำพริกอยู่ ขึ้นเหมือนปลาช่อนเป็นปลาบู
น้องพี่ลิงเออ พี่ลิงเอ้ยได้ไล่ทางแล้ว มันมันรุดมือขาหาพี่ลิงรู้ พี่ลิง อะไรอ่ะ โอ้ครับว่ารุดมือหาเจ้า นี่แถวเนี้ย มันมองอยู่นี่นี่ มันรุดกับหาเจ้านึกว่าเจ้าไหนก่อนวันนั้นน่ะ
พี่พี่พี่
นี่มันพี่อยู่นะ คุณจ้านะเอาหมดก่อนแน่ มีอยู่มีอยู่ มีอยู่ มันใหญ่เลยนี่เออมองนี่เออ มันจึงใหญ่เลยน้อยๆวะ
โอ้
มีมา
ช่อนครับช่อน ช่อน
โอ้ ปานไหนอะ
โอ้ย ช่อนช่อน พอเดี๋ยวตำน้ำพริก โอ้ยมาแล้วครับมาแล้ว
โอ้ไรได้ปะ ก็เมียวอะไรก็เมียวอะไรนั่นน่ะ
ปลามันเมาลำหู
ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนนี่ไหนครับปิ๊กเจียวปิ๊กทั้งสอง
อิดเลย มีหรือเปล่า
นี่สองไม่น้อยนี่ สองเน่าเองคือ มีมีนี่
ไม่เจอเลย
มาเก็บอยู่นั่นน่ะ ดูมันเลยลำนี่ฮะ มาแทงมาแทง โอ้ มาแทงดูดิมาแน่มาแน่ นะมันมีหงไฟนั่น
โอ้ย เอาละ ออกตัวสวยๆ
ได้ปากหักก็ว่า ไว้ได้ปากหักก็ว่า
โอ้ยแห่บบาน
ตัวลุงเนตรอีกอะ ตัวแม่นนี่หาว่าสิบหนึ่งมา หามีคีบอยู่เนตรนี่เจือนี่มันก็ไอเออถ้าตั้งกล้องนี่แม่น
โอ้ โอ้
โจลุงจะก็ดีเด็ แม่นเนาะนี่นะ เจือแม่นละ นี่ละ แม่นละไอเนตรนั่นน้องตั้งกล้องนั่นน้อง
พี่
เออมันให้ไปคีบหรอ จะเพื่อลงอ่ะลุงเนตร
โอ้โหตรงที่น้ำมันลึก แบ่งไปพูดเพราะมันก็ไอ้เนตไอ้ดิพูด
แต่
เพิก
แต่แต่ว่า แหงเปิ้นที่มีเขานะ เออลองลองเปิ้นลองเตือน ประมาณห้ากิโลอ่ะถึงก็เปิ้นอยู่ ที่ต่างเลยแม่แหงแท้ที่กล้องมันนะ
โอ้คนไหน
ฮะ โอ้โทษได้ละตัวเฮ้ย
เม็ดอ่ะ ไอ้หัวเม็ดนี่ที่คนที่คนเดียว
โอ้
คนเดียวกันเจ๊ก้า
โอ้โอ้น้ำมันลึก
คนเดียวเหรอ
เออ
นะเกี่ยวฮะก็แต่ยี่พ่อแห่เปิ้นดอกแห่เปิ้นมีพวกแห่เปิ้นมีเป้าเปิ้นนัก
ได้เหรอ
ก็กำลังเนี่ยครับ
คนไหนคนไหน
ไอ้ขี้กระติกนั่นน่ะ
อะ พอได้ตำน้ำพริกอยู่
อ่าเชือกอ้อเนี่ยติดตามเยอะ
เนี่ย <laughs> พอได้ตำน้ำพริกเนาะ
อ่าฮะเชือก มุดไปบอลอยู่ในยูทูบอ่ะ
เออได้กันนักก่อนนะ
เฮ้ยมาพอกินนะครับ
ฮัน
ยังไงปลาดุก
ปดุก
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกปลาดุก
โอ้โห
มาคนเดียวครับ
มาคนเดียว
อ่า
แล้วก็จมูกไปทะเลมดหมู
ครับ
หน้ามันนักล่ำ
อ่า
ปลาดุกครับปลาดุกครับ
ก็เหไปดอก แต่มีเป้า
หลำนะเนี่ยโอ้แหก็หมูบานออกปุ๊บอ่ะ มันตุ้มใหญ่เนาะ
ตัวไม่ใหญ่
พอได้ตำน้ำพริกอยู่
โอ้ปะดอกปะดอก โอ้ตัวใหญ่
ถ้ามันหลายๆผืนนี่ดีอยู่ครับ
แม่น
นะ
ถ้ามันอุ๊ย
เดี๋ยว
ถ้ามันมาน้อยๆมันไม่ไหว เหนื่อยเนาะ
<laughs> เหนื่อยแม่นะ ก็ประมาณไซส์เนี้ยครับปะใน ฟุกครับฟุก เอาหมานมันหมาน
อืม เหนื่อยอยู่พวกนี้เนี่ยเหนื่อย
เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี
เจอ เอฟ ซี แล้วครับโน่นเยอะแยะเลย
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี
ตะวันเปียงปากก๊อกนี่เอาเอาเลยอ่ะ <laughs> ถ้าตะวันเปียงปากก๊อกนี่มันเจ็บหลังเจ็บเอวนะ
เอฟ ซี ครับเอฟซี
ต้องบึกหน่อยได้กันนักอยู่ค่ะเนาะ
พอกินนะ
ก็ได้พอกินเหมือนกันครับ
พอได้ตำน้ำพริกอ่ะ
โอ้ป่าออก
ครับ
<laughs> คนหาเยอะครับ มากันเยอะแล้วครับนี่ก็มากันเยอะเลย คนทางบ้านลุงเนตรด้วยนะครับ คนบ้านไม่คำลุงเนตรอยู่ในจันทร์อำเภอเดียวกันครับแต่คนละตำบล
แม่คำหลวงแม่คำหลวง
ไม่คำหลวง ก็ได้พอตำน้ำพริกกันแล้วครับ เอาโอ้โหเด่นนักขนาด มันอยู่ไกลมันออกคุณอะ
ครับ ครับ
ต้องพอไปไกลๆอยู่นะ หกมันออกมันไม่เคยขึ้นให้ออก ออกก็เสร็จอะ นี่ดำควันดำควัน
ไปข้างหน้าเร็วเลย
นี่
นั่งกินนั่นเลย
นี่แม่น่ะโอ้เหมาะขนาดน่ะเจ้าก็ยอกยอกกับเขาบึกแล้วนะ แล้วก็ เจ๊โคตรไปมาลองดู
อ่ะโอ้มันกว้างแห่ดอก
โอ้เห็นแบบบาน มันบาน
นี่ยังเอานะ
บบาน โอ้บานตัว
ขว้างไว้นี่นะแล้วก็เดี๋ยวก็ไปดำงัวเมา
รอสักกำไง
เออเดี๋ยวก็ดำงัวเมา
หน้ามันลึกกันนะลองลอง
ครับ
ลึกกันนะ
ลึกแต่
พักกำ
เดี๋ยวพอนี่มันอยู่บนว่าว่าไปกลางงอไว้มันก็
อยู่สูงอยู่ความไกลอะ แหมาถึงดินนะ มันลึกอะ
ครับลึกเตะ
คนเป็นเขาที่โคโล
โอ้นี่ทอดถอดเปาออกโอ้โห
อืม
อืม มันอย่างเดียวเนี่ย ดำหงเนี่ยแล้ว แล้ว
จุ
หงน้ำ
อืมดก ล็อก ผมดำน้ำหมด
ชูมือมาหันแล้วเนี่ย
เป็นมันขึ้นกัน
บึดบ่อยเก้าก็
โอ้ใหญ่ยังใหญ่อยู่หรอก
บึดบึดบึดอันบ่บึดบ่ให้เก้าพอเลย
โอ้
ตกบ่ดำน้ำมืดบึดเหรอ
ปะเลยไง
ชอบเกลือไอ ดำน้ำมืดบึดเขาบึดฟูเขาพอเลย เขากับพี่จ่ามันมันพูดแบบเรื่องละ
ไม่ปะเลย
อย่าง
วังนี้ลุงเนตรเคยมาแล้วนะครับ ได้ตัวใหญ่ๆเลย ตอนนี้ไม่ค่อยมีละปลา โอ้ยออกไก่เนาะ ไก่ เอาเอาเอาลงลงลงเอา เอา
ใช่
ไปมาไปไปกลับบ้านกลับบ้าน เอา โอ้ย ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้
เออเออหัวเลี้ยว
เดี๋ยวจะกลับบ้านก่อน ดูได้ก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างครับ ทอดแห หลายทีเลย ได้บ้างไม่ได้บ้าง คิดว่า คิดกระโค <laughs> คิดกระโค
มียองโคเนาะ
แมนมันอยู่ปื้นโคอะ ลองดูลองดูไป กลับกันแล้วครับ
โคเยอะ ได้ที่โค ที่โค ก็ได้
ป้าเลย
โค โคโค เนี่ยมันอย่างนี้นะ
ไม่เจอเลย โอ้ย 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 ไป เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันครับว่าได้กี่ตัว สรุปผลงานกันครับ พอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่า ลุงเนี่ยก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างอะครับโอ้ปลาช่อนตัวนั้นตาย โอ้ได้หลายตัวเหมือนกันนะเนี่ยปลาบู ปลาบูปลาช่อน ปลาหมอ <laughs> ปลาหมอช้างเหยียบนั่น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 ปลาไหน เอา ถือว่า ไม่เสียเที่ยวครับออกมาหาอยู่หากิน พอได้ตำน้ำพริก วันนี้พามาลุยหาทอดแห ก็พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับ ได้หลายตัวเหมือนกัน ลุงเนตรก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างครับเพราะว่ามัวแต่ถ่ายไปเดี๋ยวปลาครับ <laughs> ก็ถ่ายให้ดูเป็นบางช็อตครับ เพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี สงสัยมากว่าแหลุงเนตรทำไมหมาน <laughs> ลุงเนตรจะบอกเคล็ดลับให้นะครับ หมายไหนมีปลา ยังไงก็หมานครับ ถ้าหมายไม่มีปลา ทอดแหยังไงก็ไม่ได้ตัวแล้วก็แหลุงเนตรเนี่ยที่ทอดได้ทุกครั้งอ่ะลุงเนตรก็บอกตรงๆนะครับลุงเนตรไม่ได้ปิดบังลุงเนตรจะถ่ายเฉพาะตอนที่ลุงเนตรทอดแหได้นะครับ อันที่ทอดแหไม่ได้ลุงเนตรก็ไม่เอาลงก็แค่นั้นเองมันเลยดูหมานครับ <laughs> น่าจะหายสงสัยแล้วนะครับ วันนี้ลุงเนตรยอกไปโบกหนึ่งยอกกับคนที่มาหาปลาด้วยกันนะครับ มารู้จักกันที่นี่เอง พอละ โบกเดียวเดี๋ยวลุงเนตรจะไปยอกต่อที่บ้านเพราะว่าขับรถไกลครับระยะทางเกือบสามสิบกิโล ไปกลับบ้านครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอติดตามน้ำพริกครกใหญ่อีกแล้วครับลาบปากครับลาบปาก กลับบ้านดีกว่าไปบึกที่บ้าน <laughs>